ท่านแม่ทัพภาคที่2เองนะครับพลโทบุญสินพาดกลางท่านให้สัมภาษณ์ล่าสุดท่านไม่ให้ค่ากับฮุนเซน ที่มีการขอให้ไทยงดใช้ F16 ได้ไหมในปฏิบัติการนะครับแถมฮุนเซนยังร้องนานาชาติให้หยุดขายเครื่องบินรบให้กับไทยด้วย โดยท่านแม่ทัพภาคที่2ออกมาย้ำนะครับว่าประเทศไทยมีความจำเป็นที่จะต้องรักษาอธิปไตย และยังพูดเปิดเผยออกมาว่าประเด็นที่มีการปล่อยข่าวลวงออกมาว่าไทยคิดแผนที่จะลอบสังหารผู้นำของกัมพูชานั้นไม่ได้อยู่ในความคิดเลยแต่อย่างใดครับ วันนี้ครับความเคลื่อนไหวที่กองบัญชาการกองทัพบกพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังจากรับมอบอุปกรณ์โดรนลาดตระเวนเครื่องนุ่งห่มรวมถึงของใช้ที่จำเป็นเพื่อนำไปมอบให้กับทหารแนวหน้าจากมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนำโดยนายปานเทพพัวพงพันธ์เพื่อนำไปมอบให้กับทหารแนวหน้า พลโทบุญสินบอกว่า ในนามของกองทัพบกผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกกองทัพภาคที่2ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติโดยตรงขอบคุณที่ทำความดีเพื่อแผ่นดินเพื่อส่วนรวมของประเทศชาติ อุปกรณ์ที่ได้มอบให้วันนี้เป็นความจำเป็น ซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นการรบสมัยใหม่ ไม่มีเวลาที่จะไปจัดซื้อจัดหาตามระบบราชการก่อนจะเข้าสู่ระบบงบประมาณต้องใช้เวลานาน พวกเราได้อุปกรณ์เหล่านี้จากกลุ่มพลังเพื่อแผ่นดินยามเฝ้าแผ่นดินและประชาชนทั่วประเทศที่ได้มีส่วนร่วมในการปกป้องประเทศชาติในโอกาสนี้ สำหรับสิ่งของเหล่านี้ตนจะรีบนำไปให้ทหารแนวหน้าใช้ป้องกันตัวเองลาดตระเวนรักษาเขตแดนประเทศไทย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องกองทัพอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของประเทศไทย ถ้าความมั่นคงไม่มีพี่น้องคนไทยก็อยู่ยากไม่ใช่เรื่องของทหารแต่เป็นเรื่องของคนไทยทั้งประเทศ โดยท่านแม่ทัพภาคที่2ได้ขอบคุณคนไทยที่มีความคิดในแนวทางในลักษณะที่ทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน ซึ่งตนก็จะนำเรื่องราวนี้ไปบอกเล่าให้กับทหารแนวหน้าให้ได้รับทราบ ว่ามีพี่น้องคนไทยที่อยู่แนวหลังส่งกำลังใจและอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นมาให้อย่างต่อเนื่อง จะทุ่นแรงน้องๆได้เป็นอย่างดีซึ่งจากการที่ตนได้ไปเยี่ยมทหารที่อยู่แนวหน้าก็มีขวัญและกำลังใจที่ดีนะครับ นอกจากนี้ตนก็จะได้ประสานงานกับหน่วยในพื้นที่เพื่อสอบถามถึงความต้องการในสิ่งที่ขาดแคลน สิ่งที่จำเป็นก็คืออุปกรณ์เทคโนโลยีและเครื่องนุ่งห่มต่างๆซึ่งเป็นของใช้สิ้นเปลืองในช่วงหน้าฝนด้วยฟังเสียงท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ครับ
ครับ ท่านแม่ทัพคะวันนี้เราได้รับมอบอุปกรณ์มากมายที่จะเอาไปสนับสนุนทหารแนวหน้านี้ให้แม่ทัพพูดถึง
ครับ <coughs> ต้องขอบคุณ พี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะกลุ่มรวมพลังเพื่อแผ่นดิน ยามเฝ้าแผ่นดินซึ่งนำโดยท่านอาจารย์ปานเทพ หลายๆท่านแกนนำที่มาวันนี้ ผมเข้าใจว่าทุกท่านนั้นทำเพื่อแผ่นดินอยู่แล้วครับ ผมก็ขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งในน้ำใจ ของพี่น้องคนไทยที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันบริจาค ทรัพย์สมบัติเพื่อมาจัดหาอุปกรณ์ ในห่วงที่ผ่านมาหลายครั้งแล้วนะครับที่ทั้งสองกลุ่มเราได้ร่วมกัน จัดซื้อให้กับทหารตามแนวชายแดน ซึ่งที่ผ่านมายอมรับว่าบางอย่างเราไม่เพียงพอซึ่งเป็น อุปกรณ์สมัยใหม่ นะครับซึ่งเราพยายามที่จะ จัดสร้างเสริมสร้างอยู่ในห่วงปัจจุบันนี้ การที่กลุ่มพวกเราได้จัดหานั้นได้รวดเร็วมากต้องขอขอบคุณแล้วก็ชื่นชม และผมจะได้นำอุปกรณ์ที่ได้รับครั้งนี้นำไปให้กับน้องๆทหารแนวหน้าเพื่อ ใช้ป้องกันตัวนะครับแล้วก็ ปกป้องอธิปไตยของชาติณปัจจุบันให้มีความเข้มแข็งขึ้นจากเดิมที่เราได้รับแล้ว ส่วนหนึ่งแล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็จะ ประสานงานกับทั้งสองกลุ่มของเราโดยต่อเนื่องครับเพื่อความ เป็นอธิปไตยที่มีความเข้มแข็งของชาติไทยต่อไปครับขอบคุณมากครับ
แล้วแสดงว่าอุปกรณ์ที่ได้รับวันนี้ตรงกับความจำเป็นของกองทัพที่ต้องการเลยใช่ไหมครับ
ตรงครับเนื่องจากว่าการจัดหาต่างๆ ทางท่านอาจารย์ปานเทพก็ได้ประสานงานกับหน่วยในพื้นที่ ถึงความต้องการอย่างไรเพื่อให้ตรงกับผู้ใช้ครับ การจัดหาในครั้งนี้ตรงกับความต้องการอยู่แล้วครับ
ยัง หมายถึงว่าทางกองทัพภาคสองยังขาดอะไรอีกไหมครับ
อ๋อก็จะ เป็นลักษณะเป็นเครื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็บางอย่างก็จะเป็น เครื่องนุ่งห่มที่มันสิ้นเปลืองบ้างอย่างเช่นพวกยารักษาโรคนิดหน่อยนะซึ่งกองทัพเราก็มีอยู่แล้วครับแต่เพียงแต่เราไปเพิ่มให้น้องๆได้มีความสบายมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นเสื้อรองในกางเกงในถุงเท้า กองทัพแล้วก็เสริมให้อยู่แล้วครับพวกนี้เป็นของใช้สิ้นเปลืองหน้าฝนก็อาจจะใช้มากกว่าปกติครับ
ท่านครับจากสถานการณ์โดยทั่วไปในวันนี้ซึ่งเรามีการประชุม GBC ท่านมองว่า
ผู้สื่อข่าวถามต่อเรื่องของการประชุม GBC นะครับ ว่าสถานการณ์ต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรวันนี้มีการประชุม GBC ที่มาเลเซีย ท่านแม่ทัพภาคที่2เชื่อว่าจะดีขึ้นและจะจบลงด้วยดีเมื่อถามว่าได้ประเมินท่าทีของกัมพูชาอย่างไรว่าจะทำตามข้อตกลงในการประชุม GBC นี้พลโทบุญสินบอกว่าในความคิดของตนทิศทางน่าจะเป็นไปในทางที่ดีส่วนการดำเนินการต่อจากนี้จะต้องรอให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ในฐานะรักษาการรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแถลงผลทั้งหมดก่อน ซึ่งตอนนี้ตนก็รอคำชี้แจงอย่างเป็นทางการในสิ่งที่ได้ไปลงนามกัน พลโทบุญสินยังย้ำนะครับว่าในข้อเสนอ8เรื่อง6ประเด็นตนให้ความสำคัญทหารไทยณปัจจุบันนี้อยู่ตรงไหนก็ให้อยู่ตรงนั้นครับคำนึงถึงเรื่องนี้เป็นหลักส่วนเรื่องอื่นๆถือเป็นเรื่องปกติที่ต้องพูดคุยกันอย่างเช่นการหยุดยิงซึ่งเราก็ได้พูดคุยกันอยู่แล้ว และสถานการณ์ต่อจากนี้ก็ได้เน้นย้ำให้ทหารที่อยู่แนวหน้าตั้งอยู่ในความไม่ประมาทและตรึงกำลังไว้ตลอด เรื่องแผ่นดินไม่สามารถคุมได้ด้วยเครื่องมือต้องใช้คนเฝ้า เมื่อเปรียบเทียบกับท่าทีของกัมพูชาแล้วเราจะต้องประกบไว้แบบนี้ครับ ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีกองกำลัง BHQ หรือว่าองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนสายลับกัมพูชาที่เข้ามาสอดแนมในไทยแล้วก็มีการจับกลุ่มได้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ พลโทบุญสินบอกว่าเราต้องสืบสวนต่อไปตามขั้นตอนว่าข้อเท็จจริงคืออะไรมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างซึ่งทุกพื้นที่นั้นตนไม่ประมาทและได้เรียนผู้ว่าราชการทุกจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดให้มีความตื่นตัวและเฝ้าระวังร่วมกัน เมื่อถามว่าคนที่สามารถจับกุมได้ที่บุรีรัมย์ยืนยันได้หรือไม่ว่ามาจากกองกำลัง BHQ พลโทบุญสินกล่าวว่ารอการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับยืนยันว่าทหารแนวหน้ามีขวัญและกำลังใจที่ดีพร้อมปกป้องอธิปไตยเนื่องจากได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชน โดยแม่ทัพภาคที่2ยืนยันนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้กังวลอะไรหากคุยกันเข้าใจก็ไม่มีอะไรแต่หากคุยกันแล้วไม่เข้าใจก็พร้อมปกป้องอธิปไตยของเราต่อ ผู้สื่อข่าวถามว่าทางพลเอกณัฐพลระบุว่ากัมพูชาได้แสดงความจริงใจในระดับหนึ่ง ส่วนทางทหารได้ประเมินความจริงใจหรือไม่ พลโทบุญสินกล่าวว่าก็ประเมินอยู่แต่เราไม่ประมาทอย่างไรก็ตามเราต้องมีความจริงใจก่อน พลโทบุญสินยังกล่าวถึงการที่ทหารไทยวางรั้วลวดหนามใหม่นะครับที่ช่องอานม้าหลังจากที่กัมพูชาเข้ามาตัดรั้วลวดหนามโดยท่านบอกว่าคนกัมพูชาเข้ามาทำคอนเทนต์ฮะ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ให้ออกไปจากพื้นที่แล้ว พร้อมกับวางรั้วลวดหนามใหม่เพื่อป้องกันฐานที่มั่นของเราสร้างความเข้มแข็งในพื้นที่ที่เราควบคุมอยู่ ส่วนในอนาคตจะมีกิจกรรมลักษณะนี้อยู่เรื่อยๆหรือไม่นั้นมองว่าไม่เป็นปัญหาเราต้องห้ามอย่างเด็ดขาดแต่ข้อดีก็คือเขาไม่ได้นำอาวุธขึ้นมา อย่างไรก็ตามก็ยอมรับว่าทุ่นระเบิดในพื้นที่ยังมีอยู่จำนวนมากโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์จะต้องมีการประสานกับทางกัมพูชาครับในการเก็บ ส่วนกรณีที่ทหารกัมพูชาป่วยหนักแล้วก็เป็นไข้มาลาเรียนั้นตนได้เห็นจากสื่อของกัมพูชา ซึ่งก็ถือเป็นหน้าที่ของแต่ละฝ่ายในการดูแลกำลังพลของตัวเองซึ่งฝ่ายไทยก็มีแพทย์สนามในการดูแลอยู่แล้วโรงพยาบาลอำเภอในแต่ละจังหวัดก็พร้อมสนับสนุน ซึ่งตอนนี้ทหารไทยยังไม่มีการเจ็บป่วย ส่วนเรื่องการเก็บศพของทหารกัมพูชา จากที่ตนลงพื้นที่ฐานปฏิบัติการภูมะเขือก็ยังเห็นอยู่นะครับท่านแม่ทัพว่าอย่างนั้น แต่ได้ประสานกับทางกัมพูชาแล้วให้มาเก็บศพไป ซึ่งทางกัมพูชาได้ตอบรับมาแล้ว ยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาต้องมาเก็บเองเราจะไม่เก็บให้เพราะกระทบต่อมลภาวะทางอากาศของฝั่งไทยและกัมพูชาแต่หากเขาไม่ยอมเก็บเราก็มีมาตรการในการดับกลิ่น ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่สมเด็จฮุนเซนมีการโพสต์ข้อความ ว่าไม่อยากให้ไทยใช้ F-16 ในการปฏิบัติการ และก็ยังร้องขอไปยังนานาชาติไม่ให้ขายเครื่องบินรบให้กับประเทศไทย พลโทบุญสินบอกว่าก็เป็นเรื่องของเขา เขาขอไม่ให้ใช้ก็ไม่เป็นไรแต่เราจะใช้ เพื่อปกป้องอธิปไตยของเรา ส่วนข่าวการลอบสังหารสมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเน็ตนั้น เป็นข่าวที่ออกมาจากสื่อกัมพูชาเราไม่ได้ปฏิบัติอยู่แล้วครับ ด้านมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนะครับวันนี้เนี่ยก็มีการมอบโดรน
ย้อน ใช่ ค่ะ
locator ครับ30 ชุดมูลค่ากว่า 8,350,000 บาทรวมถึงสิ่งของจำเป็นต่างๆเพิ่มเติมให้กับกองทัพภาคที่ 2 ด้วยนะครับ ที่กองบัญชาการกองทัพบกครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินคุณสุรวิทย์วีรวรรณรองประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินพร้อมด้วยนายจตุพรพรหมพันธ์ นายสมชายแสวงการอดีตสวคุณประพันธ์คูณมีคุณประกอบกิจอินทองและคุณจิรารัตน์ธนสารสมบัติตัวแทนจากกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ได้มีการมอบโดรน locator หรือว่าเป็นอุปกรณ์ตรวจจับอากาศยานไร้คนขับแบบพกพาครับ ที่มีประสิทธิภาพสูงในการตรวจจับโดรนและเส้นทางการบินแบบเรียลไทม์ และยังสามารถระบุตำแหน่งของโดรน รวมถึงตำแหน่งต่างๆได้อย่างแม่นยำ ส่งมอบให้กับท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 จำนวน 30 ชุดด้วยกันมูลค่า 8,346,000 บาท ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นที่กองทัพต้องการที่สุดในขณะนี้ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ครับมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินยังส่งมอบสิ่งของจำเป็นต่างๆอาทิยาเวชภัณฑ์ที่มีผู้ร่วมบริจาคผ่านมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินรวมถึงเสื้อรองในกางเกงชั้นในถุงเท้าสำหรับทหารที่จัดซื้อโดยเงินบริจาคจากการชุมนุมรวมพลังปกป้องอธิปไตยเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมามูลค่ารวมประมาณ 10 ล้านบาท ฟังเสียงอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์นะครับประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินครับ
เฝ้าแผ่นดินนะครับก็มามอบโดรน locator ก็คือเครื่องมือในการดักจับพิกัดของโดรน และผู้บังคับใช้โดรนนะครับโดยเฉพาะอันหลังเนี่ยผู้บังคับใช้โดรนเนี่ยจะเป็นเป้าหมายหลักของการบริจาคครั้งนี้ นะครับก็เรียนให้ทราบว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการประเมินสถานการณ์ของเรา กับทางกองทัพ ลักษณะของโดรน locator เนี่ยจริงๆแม่ทัพ ท่านไม่ได้ร้องขอนะครับแต่เราประเมินแล้วต้องใช้แน่ๆท่านก็บอกเห็นด้วยและจำเป็นต้องใช้ พอผมแจ้งว่าจะมอบให้วันศุกร์ จะไปที่โคราชท่านก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้น เรามานัดกันเจอกันวันนี้เลยก็คือเป็นที่มาว่าจากเดิมนัดวันศุกร์มาเป็นวันพฤหัสแล้วท่านมารีบรับมอบเพราะต้องรีบใช้ทันทีถามว่าประโยชน์ของมันคืออะไร ถ้าท่านรู้ว่าทุกคนรู้ว่า กัมพูชามีโดรนเนี่ยบินเข้ามาในประเทศไทยมากแล้วก็จำนวนมากหลายสถานที่ไปยังพิกัดสำคัญสำคัญทั้งนั้นนะครับอาจจะเป็นการปั่นป่วนหาพิกัดเป้าหมายเพื่อโจมตีในครั้งหน้าหรือจะเป็นการหลอกเพื่อทำให้เรากังวลกระวายใจก็ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเครื่องมือนี้ นะครับมันจะสำคัญไม่แพ้ anti-drone หรือเครื่องมือกำจัดหรือต่อต้านโดรนหมายความว่ายังไง ถ้าเรามีเครื่องมือต่อต้านโดรนเรียกว่า anti-drone เราบังคับให้เขาลงได้แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ถึงเรากำจัดเขาได้ครั้งหน้าเขาก็บินกลับเข้ามาใหม่ มันก็ไม่จบหรือเรากำจัดโดรนเครื่องนั้นลำนั้นทิ้งไปเขาก็เอาโดรนลำใหม่มาวิ่งใหม่อยู่ดีถ้าเขามีอยู่หลายพันลำหรือหลายหมื่นลำ การแก้ปัญหาของเราคือโดรน locator เนี่ยมีเป้าหมายว่าใครบังคับจับคนนั้น ถ้าอยู่ในประเทศก็กำจัดทั้งเครือข่าย คือเข้าไปจับกุมสืบค้นสืบสวนสอบสวนไล่เส้นเงินและดูเครือข่ายกวาดล้างทั้งเครือข่ายได้ซึ่งสำคัญอาจจะมากกว่า anti-drone ด้วยในสถานการณ์ปัจจุบัน นี่คือในประเทศที่เขามาก่อกวนเราในขณะนี้นะครับ ประการที่2คือนอกประเทศซึ่งกำลังบินอยู่ตามภูมะเขือช่องอานม้าหรือช่องคานม้า ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ สิ่งที่เราเห็นอยู่คือการก่อกวนและบินอยู่นอกประเทศเรายิงเขาไม่ได้นะครับ และ อย่างมากก็ทำด้วย anti-drone ทำให้เขาลงแต่ไม่รู้ว่าเขามาจากที่ไหน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าเขาบินบังคับมาจากที่ไหน วันที่มีการปะทะหรือเขาจะมาก่อกวนเราเราสามารถโจมตีพิกัดที่เขาบังคับวิทยุนั้นอยู่ที่ตัวคนเลยดังนั้นเครื่องมือนี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอยู่ในมือกองทัพภาคที่2อยู่ที่ท่านแม่ทัพภาคที่2ท่านจะกระจายไปที่ไหนบ้าง เพื่อไปกวาดล้างเครือข่ายที่กำลังดำเนินการ ในการสอดแนมประเทศไทยหรือหาพิกัดโจมตีประเทศไทยอยู่ ดังนั้นเครื่องมือนี้เชื่อว่า จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างขวัญกำลังกองทัพให้กับทหารให้เขาคลายกังวล และทำให้อริราชศัตรูหรือผู้ไม่หวังดีต่อประเทศไทยเนี่ยจะต้องคิดให้หนักว่านับจากนี้กองทัพก็มีเครื่องมือพร้อมเช่นเดียวกันครับ และประการที่2ก็คือวันนี้ ผมได้คุยกับทางท่านแม่ทัพภาคที่2คุยกันหลายเรื่องนะครับ สิ่งที่ท่านรู้สึก ขอบคุณพวกเราก็คือสิ่งที่เราทำนั้นเป็นประโยชน์ คือสิ่งที่ เราจัดหาเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อกองทัพแน่นอน ประการที่2ท่านยืนยันเลยว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นวิธีการและกลไก ที่เร็วเทียบกับงบประมาณรายจ่ายของภาครัฐ ซึ่งระบบในการจัดซื้อจัดจ้างช้าและอาจจะไม่ทันการ ดังนั้นการมีภาคประชาชนที่มาร่วมบริจาคผ่านมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินท่านถือว่านี่คือการทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ในสถานการณ์ที่กองทัพต้องการความเร็วในการจัดหาให้ได้ทัน และ จะเรียนให้ทราบว่าเราได้พวกนี้มาเมื่อคืนนี้จะว่าไปเมื่อเช้านี้คือตอนตี 3ผมยังไม่ได้นอนเลยครับ เพราะรู้ว่าเราแข่งกับเวลา แล้วก็ทราบว่าไม่ใช่แค่กองทัพบกนะครับ ทัพเรือก็มาติดต่อเราว่าที่กองทัพเรือก็มีการลาดตระเวนมุ่งหมายไปสำรวจในพื้นที่เปราะบางหรือเป็นอันตรายต่อกองทัพเรือ ฐานทัพเรือด้วยซ้ำไป เขาก็ต้องการเหมือนกันก็แปลว่าสิ่งที่เรา จัดหามาให้เหล่านี้ คือความต้องการที่แท้จริงของกองทัพในเวลานี้ และเราก็จัดหาให้ได้ทันด้วยครับ
โดยอุปกรณ์การตรวจจับอากาศยานไร้คนขับแบบพกพาหรือว่าโดรน locator เนี่ยนะครับวันนี้มามอบ 30 ชุดด้วยกันมูลค่า 8,346,000 บาท มีฟังก์ชันการตรวจจับที่สำคัญนะฮะจับคลื่นวิทยุ RF Sensing การถอนรหัสโปรโตคอล การระบุตัวตนจากระยะไกลและก็ฟังก์ชันอื่นๆซึ่งอุปกรณ์ในการตรวจจับอากาศยานไร้คนขับแบบพกพาเนี่ยนะครับเป็นกล่องสีดำๆหิ้วได้เลยเนี่ยนะ สามารถที่จะตรวจจับโดรนแล้วก็เส้นทางการบินแบบเรียลไทม์รวมถึงระบุตำแหน่งของโดรนรวมถึงตัวรีโมทคอนโทรลได้อย่างแม่นยำด้วยนั่นเป็นอุปกรณ์หนึ่งนะครับทีนี้ผมไปเหลือบเห็นรายการอื่นๆที่ทางมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนำมาส่งมอบในวันนี้ด้วยเนี่ยนะครับยังมีกางเกงชั้นในนะครับจำนวน 10,000 ชิ้นเสื้อรองในอีก 6,000 ตัว แล้วก็ถุงเท้านะครับอีก 10,000 คู่ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีรายการโอลิสยาวมากนะฮะวันนี้เนี่ยนะครับโดยทาง วิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยมีการบริจาคชุดยาที่จำเป็นให้กับทหารด้วย ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์กันยุงนะครับ347 ขวด ขี้ผึ้งแก้น้ำกัดเท้าน้ำมันไพลทิงเจอพญายอนะครับทิงเจอทองพันช่างยาหม่องไพลเป็นต้น แล้วก็ยังมีบริษัทสายไฟฟ้า V9 Cable จำกัดนะครับบริจาคสายไฟฟ้าขนาด 1.2 ตารางมิลลิเมตร 50 ม้วนแล้วก็ 2.5 ตารางมิลลิเมตร 50 ม้วน บริษัท HD Apparel จำกัดก็บริจาคกางเกงชั้นในอีก 1,000 ตัวถุงเท้า 926 คู่ ยังมีตาข่าย 2 มัดยากันยุงนะครับจากอรพิน 4,000 ซองเสื้อคอกลมแดงชมพูวนาสุวรรณ ยากันเชื้อรานะครับจากห้างขายยาทรงคุณพลาสเตอร์เทนโซพลาส นีโอติก้าบาล์มทาแก้ปวดยาแก้ท้องเสียพลาสเตอร์ปิดแก้ปวดนะแล้วยังมีกางเกงในอีก250 ตัวโอ้รายการเยอะจริงๆในเพจของมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเองเนี่ยนะครับมีการเผยให้เห็นภาพของทีมงานฮะอย่างที่อาจารย์ปานเทพบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าโอ้แทบจะไม่ได้หลับได้นอนกันอาจารย์ปานเทพบอกว่ายังไม่ได้นอนเลยเนี่ยเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาถึงอย่างโดรน locator เนี่ยมาถึงตี 3เมื่อเช้าที่ผ่านมาในเพจของมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินบอกว่าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับทีมงานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินช่วยกันลำเลียงของต่างๆ ทั้งจากการจัดซื้อและรับบริจาคเตรียมไปมอบในช่วงเช้าวันนี้ แล้วก็บอกว่าสังเกตดีๆกล่องดำมีทีเด็ดสดๆร้อนๆมาตอนตี 3นะครับกล่องสีดำนี้ก็คือโดรน locator นั่นแหละนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจากมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนี่นะ ตึกของมูลนิธิตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะท่านผู้ชมพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยขนของกันไปแล้วเพื่อเตรียมที่จะมอบให้กับนะในส่วนของกองทัพในวันนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีส่วนที่ได้มอบไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับก็คือในส่วนของ การมอบรถนะตักหน้าขุดหลังแล้วก็รถชุดตีนตะกาดไปเมื่อวันก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีตู้คอนเทนเนอร์นะครับ มูลค่า 126,000 บาทมอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็